สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุลมเลยนะคะมิถุนตุลกุมนะ ประจำช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคมค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณนะสถานการณ์ในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างกับคนทุกสถานะ ไม่ว่าจะโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วก็ตามนะ มาลองดูกันได้นะ ใครไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะ เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้นะถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงแปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่ เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลตามช่องของเปิ้ลดูก่อนนะคะว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้ กับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆนะคะแนะนำให้ลองหาลัคนาค่ะ เปิ้ลมีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้ช่องเปิ้ลจะยึดวันเกิดกับลัคนา 2 อย่างเป็นหลักนะ ส่วนใครอยากจะดูราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถทำได้นะ ดูเป็น entertainment ค่ะ ดูเป็นแนวทาง guideline นะ ถ้าเกิดอะไรที่พูดไปแล้วมันใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณ สามารถนำแนวทางไปปรับใช้และความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น เปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูการฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเป็นกำลังใจให้เปิ้ลในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะคะไพ่ที่เราใช้กันเหมือนเดิมเลยค่ะ Character Emotion Cards อันนี้โซเอาไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาเปิดพลังงานอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง Romantic Lenormand นะคะ แล้วก็ Tarot นะ แล้วก็ Love Story Oracle นะคะมาดูกันคนธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม Energy ในช่วง 16-31 ตุลาคมนี้นะคะ พลังงานความรักของคนธาตุลมจะเป็นยังไงบ้าง เลอนอมองอยากจะบอกว่า แม่นตายละจะได้เจอผู้ชายหรือเปล่าตัวเราเองอาจจะมีพลังงานความเป็นแมนสูงก็ได้ถ้าเราเป็นผู้ชายหรือเราเป็น masculine อะเราอาจจะมีความมีเสน่ห์มีความมุ่งมั่นดุดัน มีความเป็นผู้ชายอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงอะมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเจอใครหรือว่าไปมีความรักความสัมพันธ์หรือไปเจอผู้ชายเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เราอาจจะมีความแบบบุกลุย มีความเป็นแมนในชีวิตของเราก็ได้มีอุปสรรคต้องให้เราฝ่าฟันแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะแต่หลักๆเลยถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงหรือ feminine นะเปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะได้เจอชายหนุ่มมากกว่าเนอะไปเจอคนโน้นคนนี้ที่คุณจะต้องสานสัมพันธ์ในเชิงอาจจะเป็นมิตรภาพก็ได้เพื่อนฝูงสังคมก็ได้คนแวดล้อมอาจจะเป็นผู้ชายเยอะก็เป็นไปได้ ส่วนใครมีคนคุยหรือมีแฟนนะเปิ้ลก็คิดว่าเป็น energy ที่ดีนะในเรื่องของแฟนในเรื่องของสามีในเรื่องของผู้ชายอะไรต่างๆนะลองดูค่ะว่าช่วงนี้คุณได้เจอผู้ชายมากน้อยแค่ไหนนะมาเล่าสู่กันฟังให้เปิ้ลฟังได้นะส่วนถ้าตัวเราเองเป็น masculine หรือเป็นผู้ชาย ช่วงนี้คุณจะมีความแบบเป็นแมนอะเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ชายสุดๆไปเลย active แบบลุยบุกอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่แมนอะไรเนี้ยมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเราเริ่มที่ Character Emotion Cards ก่อนนะมาดูสถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคนธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ไพ่บอกว่าโกรธง่ายหายเร็วนะมีความเป็นไฟนะ <laughs> ขี้หึง ใจดีขี้หึงแต่ใจดีนะอีโก้สูงค่ะแล้วก็ hyperactive กระตือรือร้นนักวิชาการถ้าใครโสดอยู่เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะแบบมุ่งมั่นในเรื่องของอาจจะเรียนหนังสือเพิ่มเติมความรู้หรือว่าถ้าเกิดใครทำงานสายวิชาการมันก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารความรู้อะไรต่างๆอาจจะไปเรียนเพิ่มเติมก็ได้อาจจะได้เจอใครจากการที่คุณไป take course ไปเรียนก็ได้หรือว่าเราอาจจะเป็นแบบคนที่ทำอาชีพในเรื่องของการสอนการแบบให้ความรู้ต่างๆก็ดีเหมือนกันมีไฟค่อนข้างดีนะคะเปิ้ลมองว่านะช่วงนี้ระมัดระวังอย่างเดียวคืออะไรความใจร้อนค่ะเพราะว่าอะไรเรามีความ hyperactive แล้วก็มีความโกรธง่ายหายเร็วอีโก้สูงด้วยใช่ไหมมันก็เป็นไม่ได้ค่ะว่าช่วงนี้เราอาจจะมีพลังในการอยากจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จเนาะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนค่ะไพ่ Man อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราอาจจะมีพลังงานของความเป็น masculine สูงก็ได้คืออยากจะชนะอยากจะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จอะไรแบบเนี้ยจะไม่ได้ชิลๆเบาๆสบายๆแล้วเนาะเราก็จะมุ่งมั่นอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะถ้าเกิดโสดคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานถ้าจะเจอใครมันก็จะมาจากการงานการเรียนอะไรแบบนี้นะคะส่วนใครถ้าเกิดว่ามีแฟนมีคนคุยอะไรต่างๆช่วงนี้ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันก็ได้นะระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมันจะมีความหึงหวงมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งแต่เปิ้ลคิดว่าก็ไม่ได้ทะเลาะกันนานหรอกเนาะเพราะมันมีใจดีแล้วว่าถ้าง้องอนอะไรกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็จะคืนดีกันแต่ถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็บอกตัวเองเนาะว่าระมัดระวังในเรื่องอารมณ์บางทีมันอาจจะมีความหึงหวงอะไรแบบโดยที่ไม่จำเป็นก็ได้อาจจะเพราะว่าไปเจอคนเยอะบางทีเราต้องแบบไปอยู่ท่ามกลางคนต่างเพศเยอะแยะหรือว่าคนอื่นเยอะแยะแล้วแฟนเราหึงเราก็ได้หรือแฟนเราเนี่ยไปเจอคนเยอะแล้วเราก็หึงแฟนเราก็เป็นไม่ได้เหมือนกันก็ใจเย็นๆนะมีอะไรเปิดใจพูดคุยกันเปิ้ลมองว่ามันไม่ได้มีอะไรนะคะนี่คือ energy พลังงานในช่วงจังหวะเวลานี้เราไปดูกันว่า tarot อยากจะบอกอะไรคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยคนโสดธาตุลมนะมิถุนตุลกุมประจำช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคมนะพลังงานของคนโสดธาตุลมจะเป็นยังไงบ้างช่วงจังหวะเวลานี้จะได้เจอใครอะไรยังไงเข้ามาไหมนะคะไพ่ออกมาบอกว่าคิงถือถ้วยตาละเหมือนไพ่แมนเลยอะคิงถือถ้วยนะ6ดาบนะ Death นะคะ แล้วก็ Hermit แล้วก็ Temperance นะคะแล้วก็4ไม้มีโอกาสสูงมากเลยถ้าเกิดคุณโสดสนิทเลยนะเปิ้ลคิดว่าคุณก็ใช้ชีวิตอะไรของคุณไปทำงานหาเงินอะไรเงี้ยแต่มันก็มีแนวโน้มค่ะว่าคุณจะได้เจอใครจากหน้าที่การงานไม่ได้คิดนะคะว่าคุณจะแบบออกไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็นรูทีนของคุณเนาะคือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานหรือการเรียนซะส่วนใหญ่แล้วมันอาจจะได้เจออาจจะต้องเดินทางไปทำงานการที่ต้องเดินทางหรือออกไปข้างนอกเนื่องด้วยในเรื่องของการงานการเรียนอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสค่ะที่คุณจะได้เจอใครเข้ามาแต่ว่ามันอาจจะเป็นแนวมิตรแนวเพื่อนนะอาจจะยังไม่ได้สานสัมพันธ์ในเชิงเป็นคนรักอะไรขนาดนั้นเพราะว่าไพ่ Hermit ขึ้นมาก็ต้องบอกว่ามันก็มีการพูดคุยกันแบบรู้สึกดีนะแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนไม่ได้รู้สึกว่า ต้องรีบสานสัมพันธ์ใดๆ หรือตัวเราเองค่ะ ถ้าเราไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก เราก็จะไปโฟกัสในเรื่องการเรียนเนาะศึกษาหาความรู้ทำงานนู่นนี่นั่น อะไรแบบนี้มากกว่า แล้วก็อาจจะยังไม่ได้สนใจใคร แต่เห็นว่ามีคนเยอะในช่วงจังหวะเวลานี้ มันก็อาจจะมาจากการที่คุณไปเรียนอะไรเพิ่มเติมออกไปเดินทางนู่นนี่ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นไปได้นะ บางคนเดินทางไปต่างประเทศด้วยเนอะด้วยภาระงานหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆ เป็นไปได้ ซึ่งมันก็ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปค่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องรีบเนอะเพราะเปิ้ลคิดว่าตัวคุณเองอะถ้าไม่มีใครคุณก็มุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ย แล้วก็พักความรักไว้ คุณก็จะมีพลังของการที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ มากกว่าสนใจในเรื่องความรักเนอะมันมีเรื่องให้เราต้องทำหลายอย่าง ความรักก็เลยอาจจะพักไว้เลย ไม่ได้สนใจมากก็ได้ แต่ถ้าเราบอกไม่ค่ะ ฉันสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ถ้ามันมีใครเข้ามาคุณก็จะยังรู้สึกว่าแบบมันก็ยังไม่ได้เป๊ะหรือไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูไป ส่วนใครที่มีคนในใจเนอะด้วยความมีHermit มี Death ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าเราเป็นคนที่ถ้ารักใครอ่ะก็อาจจะมีความชัดเจนแบบชอบคนคนนี้ไม่ได้เป็นคนชอบคนง่าย ถ้าชอบแล้วมันก็จะมีความ ดื้อในตัวเองประมาณนึงเนอะคือแบบหมกมุ่นหรือว่ามีความแบบว่าไม่ move on ง่ายๆ มันก็มีโอกาสค่ะว่าเราก็จะไม่ได้ move on จากคนเก่า เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้สนใจในเรื่องความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ มีใครเข้ามาคุณก็จะไม่ได้รู้สึก in love ขนาดนั้นก็ได้ หรือมันก็มีแนวโน้มค่ะว่ามันมีไพ่ Death เนอะอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาพูดคุย อาจจะติดต่อพูดคุยในเรื่องธุระปะปังการงานการเรียนเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้คืบหน้าไปไหน พอคนเก่าหรือคนที่เราคุยมานานแล้วมันยังอยู่ในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยมันก็คือไปเรื่อยๆเนาะคือพลังงานของคนโสดธาตุลมอ่ะเปิ้ลคิดว่ามันเป็นอะไรที่เรื่อยๆ คือถ้ามันมีคนที่เราสนใจคนคุยคนเก่า ถ้ามันได้กลับมาพูดคุยกัน มันก็ยังคงเป็นไปในรูปแบบคือความผูกพันไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนกัน ยังไม่ได้อะไรมากมาย หรือถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาคุณก็ยังไม่ได้รู้สึกผูกพันอะไรกับเขาเนอะมันก็ไปเรื่อยๆ หรือถ้ามันไม่มีคนเข้ามาเลยคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆค่ะเปิ้ลรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความพยายามอะไรในสถานการณ์ช่วงจังหวะเวลานี้สำหรับคนโสดเนอะก็คือชิลๆไหลๆไปเรื่อยๆ มีอะไรให้เราโฟกัสหลายอย่างมากกว่านั้นที่คุณต้องสมดุลตัวเองเนอะเนี่ยมันมีไพ่ Temperance คือต้องสมดุลอะไรต่างๆ มากมาย ช่วงจังหวะเวลานี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ อาจจะต้องรอดูเดือนพฤศจิกายนนะคะว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่า โดดเด่นมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ ต่อมา Love Story Oracle นะคะหนึ่งใบคนโสดธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมค่ะ พลังงานคนโสดบอกว่า control มันอาจจะมีความอยากควบคุมความสัมพันธ์ ถ้าเกิดเราเป็นคนโสดเรารู้สึกว่าถ้ามันมีใครเข้ามา คือเราจะรู้สึกว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่เราสามารถควบคุมได้ แบบนี้ก็ได้เรายังยึดมั่นอยู่กับคนคนนี้ ก็ได้เปิ้ลถึงบอกว่าพอมีHermit ขึ้นมา ถึงคุณจะเป็นคนธาตุลมอ่ะแต่ว่าเราก็อาจจะมีคนที่เราอยู่ในใจชอบมานาน คนเก่าๆยังไม่ได้ move on แบบนี้ ก็ได้แล้วมันอาจจะมีเหตุให้กลับไปกลับมากลับไปกลับมา แล้วเราก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้เนอะมันเลยจับแน่นอยู่แบบนี้เห็นปะถ้าเรายังไม่ได้ปล่อยวาง หรือเรายังไม่ได้ move on จากความสัมพันธ์เดิม มันก็คิดว่าคุณก็จะยังอยู่ใน ภาวะแบบเดิมค่ะคือไม่ได้เปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะยังรอคนเก่าก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเราบอกโสดสนิทเลยไม่ได้รอใครแล้วก็ไม่ได้มีคนเก่าอะไรด้วยแปลว่าความสัมพันธ์อะที่คุณอยากได้คือความสัมพันธ์ที่คุณสามารถควบคุมได้เนอะอะไรที่มันรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่นคุณก็จะไม่กระโดดเข้าไปเล่นเกมนั้นนะเพราะว่ามันดูมีความเสี่ยงหรือมันไม่ปลอดภัยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคุณก็เลยปล่อยไหลๆไปก่อนอะไรที่มันยังคาดการณ์ไม่ได้มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่คุณก็ไม่อยากจะไปโฟกัสกับมันมากคุณไม่อยากทุกข์นั่นเองนะคะและนี่ก็คือ energy ของคนโสดธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมก็ไม่ได้แย่แต่ว่าความรักมันอาจจะไม่ได้เด่นเนาะอาจจะเด่นในเรื่องของการเดินทางการเรียนการศึกษาการทำงานซะมากกว่าก็ไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดก็จะดีนะคะแล้วอีก15วันเราค่อยว่ากันนะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะคนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ 16-31 ตุลาคม 9 ไม้นะคะงานเยอะงานยุ่งหรือเปล่า Chariot นะคะ The Fool โอเค8เหรียญนะคะแล้วก็1ไม้นะจ๊ะพลังงานใต้สำรับเป็น Queen ถือเหรียญไปเรื่อยๆเหมือนกันเลยคนธาตุลมช่วงจังหวะเวลานี้ทั้งคนโสดและคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยเปิ้ลมองว่างานเยอะงานยุ่งทำงานหาเงินอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่าความรักก็คือปล่อยไหลๆชิลๆคุยไหมก็คุยนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนคุยอะเปิ้ลมองว่ามันก็จะยังไม่ได้ขยับเขยื้อนความสัมพันธ์เท่าไหร่ด้วยเหตุผลที่คนธาตุลมอาจจะเป็นคนรักอิสระก็ได้นะ The Fool ก็เป็นพลังงานของคนราศีกุมใช่ไหมอาจจะแบบเพิ่งรู้จักการเรียนรู้การเจอจากหน้าที่การงานการเรียนหรือว่าเจอจากการเดินทางก็ได้นะพลังงานเนี่ยคือเจอคนนี้น่าสนใจนะก็ค่อยเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปคุยแล้วมันมีความรู้สึกสนุกสนานเฮฮาแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงขั้นว่าอยากจะมีแฟนยังไม่อยากจะผูกมัดยังรู้สึกอยากสนุกกับชีวิตตัวเองเป็นไปได้ทั้งหมดเนอะเราอาจจะมีภาระในเรื่องการงานการเงินการเรียนมีสิ่งให้เราสนใจมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ทิ้งนะก็ยังแบบเฮฮา มีคนคุยด้วยก็ enjoy สนุกอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะแค่มันยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องรีบร้อนเป็นแฟนขนาดนั้นก็เป็นไปได้บางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นแบบรักทางไกลแบบมีความแตกต่างกันอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนละศาสนาหรือมีพื้นเพวัฒนธรรมความคิดความเชื่อหรือ background แตกต่างกันก็ได้มันคุยกันแล้วมันมีความแบบตื่นเต้นเนอะมันเป็นแบบอะไรที่มันไม่เหมือนเราเราอยากจะเรียนรู้ทำความรู้จักแบบนี้ก็ได้แต่มันเป็นช่วงของการค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปไม่ได้เห็นว่าเร่งรีบบวกกับถ้าบางคนคุยกันมานานน่ะมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นอยากจะพัฒนาค่ะเพราะว่ามันยังมีเรื่องของงานเยอะงานยุ่งมีอะไรให้โฟกัสอย่างอื่นมากกว่าในเรื่องความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรียงลำดับความสำคัญแล้วอะตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มองว่าความรักเป็นเรื่องอันดับต้นๆก็ได้อาจจะมีเรื่องอื่นที่ มันแซงคิวมาเนอะแบบงานเยอะงานยุ่ง อาจจะต้องแบบมีอะไรต้องจัดการมีเรื่องให้โฟกัสอะไรต่างๆนานาเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าอะไรต่างๆ แบบนี้ก็ได้เนอะแล้วถ้าเกิดทุกอย่างมันลงตัวแล้วความรักก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือถ้ามันไม่ใช่ตัวคุณตัวคุณอาจจะรู้สึกจริงจังอยากจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์มากๆเลยก็ได้นะแต่อีกฝ่ายหนึ่งคู่กรณีเราอาจจะยังชิลอยู่อาจจะยังรู้สึกว่า เรียนรู้ทำความรู้จักกันไปก่อนนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนคุยเปิ้ลคิดว่ามันควรจะมีทิศทางไปในเชิงแบบ flirt เบาๆพลังงานสบายๆอย่าเพิ่งจริงจังอะไรมากอะไรเงี้ยก็จะดีนะคะเพราะมันเป็นความรู้สึกที่คุยกันแล้วมีความสุขสนุกสนานแต่ก็ไม่ได้เห็นถึงการที่อยากจะมีความจริงจังมี commitment อะไรขนาดนั้นนะก็ต้องเลยช่วงจังหวะเวลานี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ตอนพฤศจิกายนค่ะว่ามันจะมีความชัดเจนอยากจะจริงจังมากขึ้นหรือเปล่าถ้าตอนนี้ยังคุยกันดีๆอยู่มันก็คิดว่าก็คุยสบายๆ enjoy เป็นเพื่อนทำความรู้จักอะไรกันไปเรียนรู้กันไปก็น่าจะดีนะคะพลังงานไม่ได้แย่เนาะแต่เปิ้ลมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์เร็วๆนี้เท่านั้นเองนะคะต่อมา Love Story Oracle นะคะ1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะไพ่ออกมาบอกว่า difference ค่ะมีความแตกต่างกันจริงๆค่ะบางทีคุยกันอะเราคุยแล้วเราสนุกมีความสุขนะแต่เราก็เห็นแหละว่ามันก็มีหลายอย่างที่เราแตกต่างกันต้องปรับจูนกันอะไรต่างๆเพราะ Chariot เป็นไพ่ที่มีความแตกต่างกันเนอะอาจจะวิธีคิดอยู่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติมีการเลี้ยงดูอะไรแตกต่างกันอายุต่างกันได้หมดเลยนะมันก็เลยอาจจะต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ค่ะรีบไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องรู้จักก่อนเนอะว่า เธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไงมันมีตรงไหนบ้างที่ต้องปรับจูนกันแล้วฉันยอมรับในสิ่งที่มันดูแตกต่างกันได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยคือมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเนอะถ้าเกิดใครบอกว่าคุยกันมานานแล้วอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันแบบมากมายพอก็ได้นะเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้กันก่อนก็ไม่ต้องเร่งรีบความสัมพันธ์ค่ะคือถ้าเรายังไม่ได้รู้จักเขาเนี่ยเราก็พยายามศึกษาเรียนรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงเก็บข้อมูลให้ได้มากก่อนเนอะว่ามันจะไปกันรอดจริงๆไหมแล้วค่อยคิดค่ะว่ามันควรจะขยับความสัมพันธ์หรือเปล่ามันมีความแตกต่างกันเยอะเนอะไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกเหมือนกันก็เลยมองว่าก็ค่อยๆดูไปค่ะความแตกต่างมันเป็นความท้าทายเนอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนก็ได้ก็รอดูไปว่ามันจะมีความเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะต่อมาคนมีคู่ธาตุลมบ้างมิถุนตุลกุมนะคนมีคู่คือคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะ energy ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงเอ่ยคนธาตุลมนะที่มีคู่มาค่ะ ไพ่บอกว่าคิงถือเหรียญนะคะ คิงถือดาบโอ้โหคิงคิงเลย9ดาบนะคะแล้วก็2ถ้วยนะคะแล้วก็ เด็กถือไม้แล้วก็มีไพ่1ไม้อะพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากบางคนเนี่ย อาจจะมีหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะมันมีทั้งคิงถือเหรียญและคิงถือดาบมันก็เป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ของเรามันอาจจะมีบุคคลเข้ามามากกว่า1คนในความสัมพันธ์เนอะคือเรามีแฟนอยู่อยู่ก็มีอีกคนนึงเข้ามาแล้วทำให้เราคิดเยอะคิดมากว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าคือใจนึงก็อาจจะรู้สึกว่ารักแต่ว่ามันก็มีอาจจะมีความเบื่อหน่ายก็ได้นะเพราะมีคนใหม่เข้ามาที่เราได้สานสัมพันธ์เราเลยรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าเลือกได้ไหมก็ต้องบอกค่ะว่าจังหวะเวลานี้ถ้าคุณอยู่ในภาวะนี้นะภาวะที่มันมีคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยแล้วเราก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยเนี่ยคราวนี้มันจะเกิดความเครียดแล้วค่ะว่าจะทำยังไงดีบางคนก็อาจจะได้เจอโดยที่เราไม่คาดฝันเนอะเจอกันแบบว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะจริงจังอะไรเงี้ยอาจจะคุยเล่นคุยสนุกสนานไปมาเอ๊ะหรือว่าเราจะชอบคนใหม่ด้วยนะมันเลยเกิดความเครียดในความสัมพันธ์เป็นไปได้ทั้งหมดนะเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันจะมีบุคคลเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันมีช่องว่างให้คนใหม่เนี่ยแทรกเข้ามาได้ถูกไหมซึ่งคุณอาจจะมีในความสัมพันธ์ค่ะแต่ว่าตอนแรกเราอาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเราก็ไม่ได้คิดเราจะเลิกกับแฟนแต่พอมันมีคนมาเติมเต็มเราก็เลยเหมือนคุยเล่นคุยสนุกอะไรเงี้ยไปไปมาๆกลายเป็นว่าอ้าวเกิดความผูกพันเป็นไปได้ก็ระมัดระวังถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะนี้เปิ้ลต้องบอกค่ะว่าคุณยังเลือกไม่ได้ว่าคุณจะเอาไงดีกับสถานการณ์แต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณอยากเลิกกับแฟนนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความแบบอีหลักอีเหลือมีความคิดเยอะคิดมากก็เป็นไปได้ส่วนใครยังไม่ได้เริ่มต้นเนอะถึงคุณจะมีเสน่ห์บอกเลยค่ะว่าอย่าไปสานสัมพันธ์เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์แล้วตอนแรกคิดว่าคุยเล่นๆไม่เป็นไรหรอกก็ต้องบอกค่ะหลายคนที่มาดูดวงกับเปิ้ลนะมันเกิดเคสแบบนี้เยอะมากเลยคือคุยเล่นๆตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแต่พอเราไปแบบเล่นกับไฟนึกออกปะแล้วสุดท้ายมันก็จะสร้างพันธนาการสร้างปัญหาให้กับตัวเราเองเป็นไปได้ถ้าไม่ได้ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นแฟนของคุณนะคะคู่ของคุณก็ได้นะที่มีบุคคลเข้ามาในความสัมพันธ์เนอะแล้วทำให้คิดเยอะคิดมากไม่รู้จะทำยังไงดีเป็นไม่ได้ถ้าตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เปิ้ลแนะนำก็คืออย่าเอาบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคเปิดใจพูดคุยกันค่ะอย่าปล่อยเอาไว้เนอะอย่าทิ้งไว้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ได้นะก็ต้องเปิดใจพูดคุยกันถ้าเกิดเรารักกันมากพอมันไม่มีช่องว่างมันก็จะไม่มีใครหรอกค่ะที่สามารถแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แต่อันเนี้ยเปิ้ลมองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะมีอะไรใหม่ๆตื่นเต้นเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้หลุดไปแล้วก็ทำให้เกิดความเครียดได้แต่ก็ต้องบอกค่ะไม่ว่ามันจะมีบุคคลเข้ามาหรือไม่ก็ตามคุณยังรักกันอยู่นะคือไม่ได้เห็นค่ะว่ามันจะมีการเลิกราอะไรกันแต่มันอาจจะมีความเบื่อหน่ายถ้าเรารู้สึกว่าคู่ของเราใช่มันก็เดิมๆเบื่อๆไม่มีอะไรนะไปหากิจกรรมอะไรทำมันจะเติมเต็มค่ะแล้วมันก็จะทำให้ปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3หรือมีใครเข้ามาแทรกอ่ะมันจะหายไปเนาะมันมีเด็กถือไม้แล้วมันมีหนึ่งไม้แปลว่าถ้าเราไปทำอะไรที่ตื่นเต้นหวือหวาสนุกสนานเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วไงจะต้องเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้กับความสัมพันธ์ของคุณได้ไปทำกิจกรรมหาอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆที่ใหม่ๆไปเที่ยวที่ใหม่ไปหากิจกรรมใหม่ไปอะไรก็ได้ที่มันมีความตื่นเต้นใหม่ๆให้ความสัมพันธ์มันดู ไม่น่าเบื่อและความสัมพันธ์ของคุณก็จะโอเคนะคะโดยรวมมันคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรรุนแรงแต่ว่าเห็นว่าพอมันมีคิงสองคนเข้ามาเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดภาวะความเลือกไม่ได้หรือแย่ละตายละฉันไม่เอาอีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์ทำยังไงดีตกลงฉันจะเลือกใครฉันก็ยังตัดสินใจไม่ได้บางคนก็มีความสับสนนะว่าจริงๆแล้วไอ้สองถ้วยเนี่ยคือเรายังรักแฟนของเราอยู่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกรักคนใหม่มากกว่าก็เป็นไม่ได้พอมันมีความโลเลใจแบบนี้ก็ต้องบอกค่ะว่ามันก็เลยเครียดเนาะมันเลยเกิดภาวะการนอนไม่หลับแบบนี้เป็นไปได้ก็เป็นกำลังใจให้ใครยังไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะก็พยายามหากิจกรรมอะไรทำด้วยกันเนาะเพื่อปิดช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์แล้วคุณสองคนรักกันรับรองค่ะมันจะไม่มีใครแทรกได้ถึงแม้ว่าคุณจะมีเสน่ห์หรือแฟนคุณจะมีเสน่ห์ก็ตามถ้าเรารักแบบซื่อสัตย์จริงใจรักเดียวใจเดียวมันจะไม่เกิดปัญหาแน่นอนส่วนใครบอกฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยโอเครักกันดีแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่อด้วยมีกิจกรรมอะไรไปทำด้วยกันตลอดเวลาเลยคุณก็รักกันดีค่ะแต่มันอาจจะมีความเครียดในเรื่องอื่นในเรื่องอุปสรรคปัญหาการงานการเงินเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ก็สามารถเปิดใจพูดคุยกับแฟนคุณได้ให้ช่วยหาทางออกให้ได้นะบางทีเหมือนเรามีปัญหาความเครียดใช่ไหมแต่แฟนเราอาจจะแบบไม่สนใจไม่ฟังเรานู่นนี่มันก็เลยทำให้เราแบบอาจจะต้องไปพึ่งพาไปปรึกษาคนอื่นอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เกิดช่องว่างและมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะเราก็ต้องดูท่าทีเหมือนกันว่าเอ้ยแฟนเราเครียดหรือเปล่าเราแบบเป็นที่พึ่งให้แฟนเราได้ไหมหรือว่าเราเครียดแล้วแฟนเราเป็นที่พึ่งให้เราได้หรือเปล่าก็เปิดใจพูดคุยกันนะคนที่จะเป็นแฟนกันมันควรจะต้องพึ่งพาอาศัยปรึกษาหารืออยู่ด้วยกันในยามที่ทั้งสุขแล้วก็ทั้งทุกข์ถูกไหมคอย support ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณโอเคได้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานตามไพ่นะแต่ถ้าเกิดใครบอกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยดวงก็ไม่ใช่ของคุณคุณก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องหน่อยนะอย่าไปกลัวว่าตายละมันจะมีใครแทรกเข้ามาหรือเปล่าถ้าความสัมพันธ์ของคุณดีจริงนะเพื่อนพูดแบบนี้ก่อนมันจะไม่มีทางมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เลยนะถ้าเกิดคุณทนุถนอมความสัมพันธ์แล้วก็ ดูแลพัฒวีเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทุกอย่างมันจะโอเคแน่นอนนะคะต่อมา Love Story Oracle นะคะ1ใบให้คนมีคู่ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะมาค่ะพลังงานบอกว่า flirt อะเห็นปะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีใครที่คุณไปสานสัมพันธ์พูดคุยคุยเล่นคุยหัวเข้ามามันเลยทำให้คุณเครียดค่ะว่าตายแล้วฉันแอบไปคุยกับใครแล้วตกลงฉันยังรักแฟนฉันอยู่หรือว่าฉันจะยังไงหรือกลัวแฟนจับได้หรือใดๆมันเลยก่อให้เกิดความเครียดเป็นไปได้ในทาง vice versa ค่ะอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้นะที่ไปคุยเล่นคุยหัวกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก่อเกิดความเครียดในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้มันเหมือนกับพลังงานไพ่เลยค่ะเพราะมันมีความสดใหม่ใครที่คบกันมานานจำเป็นจะต้องเติมพลังงานที่มันเฟรชชี่นะความสดความใหม่เข้าไปบ้างก็ถึงแนะนำว่าไปเที่ยวที่ใหม่ๆไปทำกิจกรรมใหม่ๆอะไรที่สร้างความตื่นเต้นกลับมารู้สึกแบบใจฟูอีกครั้งหนึ่งมันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้นะจะได้ไม่ต้องหลุดไปคุยหรือไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นแค่เพื่อนอะแล้วคุณไว้วางใจกันได้มีความไว้ใจกันอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องหน่อยเปิ้ลอ่านไปตามหน้าไพ่เท่านั้นเองซึ่งพลังงานอย่างนี้เป็นพลังงานส่วนรวมนะอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ก็ ดูผ่านๆสบายๆเป็น entertainment แต่ถ้าเกิดมันมีความเอ๊ะหรือมันตรงกับเรื่องราวของคุณก็ลองเอาแนวทางไปปรับใช้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณโอเคขึ้นได้นะคะและนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks นะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องของเปิ้ลด้วยนะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครส่วนใครมีปัญหาอยากจะดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาติดต่อดูดวงกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ